มาใหม่อีกหนึ่งรุ่นครับสายตาสั้นทรงกลมครับผมใครที่กำลังหาสายตาสั้นนะครับที่เป็นแบบทรงกลมใส่ได้กระชับสวมใส่ได้สบายนะครับแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยครับเป็นแว่นสายตาสั้นทรงกลมแนวแนวเท่ๆครับแว่นสายตาสั้นรุ่นนี้นะมีตั้งแต่สายตาศูนย์ปกติจนถึงสายตาสั้น-600เลยครับใครที่หาแว่นสายตาสั้นทรงเท่ๆอยู่นะครับแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยครับมาใหม่ของแว่นตาคุณหนุ่มออนไลน์นะเป็นแว่นรุ่นใหม่ที่เข้ามาล่าสุดครับผมคุณผู้หญิงก็ใส่ได้คุณผู้ชายก็ใส่ได้แล้วก็ตัวกรอบของเขามี body ให้เลือก6สีเลยครับผมเข้าไปเลือกกดเลือกสีกันได้นะครับสำหรับเลนส์ตัวนี้นะเป็นเลนส์ multi-coat ครับเลนส์ coat เขียวนะให้ความคมชัดใสกิ๊บเลยครับไม่ติดเหลืองด้วยนะครับใครได้ไปตอนนี้ผมบอกเลยว่าใส่ทำงานหน้าจอคอมก็สบายตาครับแล้วก็ใส่ออกกลางแดดก็ได้ความคมชัดด้วยนะเป็นกันแดดให้ในตัวได้ด้วยนะครับจากเลนส์สีใสเมื่อเจอแสงแดดเลนส์ตัวนี้จะมีการปรับเปลี่ยนสี auto เป็นกันแดดให้ในตัวนะครับเขาจะปรับเปลี่ยนสี auto เป็นสีดำครับโดยที่เราไม่ต้องพกแว่นกันแดดเลยซื้อตัวเดียวได้ครบได้จบครับผมร้านแว่นตาคุณหนุ่มออนไลน์นะครับมีหน้าร้านให้ใช้บริการกันด้วยนะใครที่สนใจสามารถเข้าไปเลือกกรอบเลือกเลนส์วัดสายตาประกอบแว่นหน้าร้านกันได้เลยครับแต่ถ้าคุณลูกค้าไม่สะดวกมาหน้าร้านสามารถกดสั่งซื้อในตะกร้าด้านล่างได้นะครับผมแปะตะกร้าไว้ให้นะปกติรุ่นนี้นะราคา 3,990 บาทใครกดสั่งซื้อตอนนี้จัดโปรเหลือเพียงแค่ 990 บาทได้แว่นสายตาสั้นเลนส์ตัดแท้ๆเลยมีตั้งแต่สายตา00จนถึงสายตา-600เลยครับผมวันนี้เหลือเพียงแค่ 990 บาทครบชุดครับได้กล่องด้วยได้ผ้าด้วยนะครับรีบๆกดสั่งซื้อนะครับสินค้ามีจำนวนจำกัดครับ